สวัสดีครับ คลิปตัวล่าสุดนี้เป็น ตัวเคส เอ็กซ์ สาม นะครับ อาร์ จี บี Fan นะครับอ่ะเดี๋ยวจะกด อาร์ จี บี Fan ให้ดูนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูสเปคกันเลยนะครับ <laughs> ย้อนมาหน่อยนะ เป็นเมนบอร์ด อ่า เอ็กซ์ เก้าเก้า แซด เอ็กซ์ ดี ยู เก้าเก้า ดี สี่ นะครับ มีจำหน่ายแยกของทางร้านนะฮะ อ่าการ์ดจอ NVIDIA Quadro เค สี่สองศูนย์ ก็มีจำหน่ายแยกของทางร้านนะ นี่คือเซ็ตของลูกค้าทั้งหมดเลยนะครับ อ่า ซี พี ยู Fan หรือพัดลม ซี พี ยู เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตร สี่ ท่อนะ หรือ สี่ สี่ ไพไปนั่นเองนะครับผม ซ็อกเก็ต สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับ สองตัวนะฮะ เดี๋ยว อ่า ตัว ซี พี ยู แล้วก็ แรม เดี๋ยวค่อยไปดูใน Task Manager นะฮะ นี่นะ แรม มีอยู่ สี่ ตัวนะครับ ตัวละ หกสิบสี่ จิกนะครับ เป็น Micron นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลจำหน่ายแยกหมดเลยนะครับ ใช้ Power Supply เป็น อ่า Silverstone นะฮะ Viva เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ อ่ะมาดูใน Task Manager นะฮะ ซี พี ยู นะครับ เป็น Intel Xeon นะฮะ อี ห้า สองหกเก้าห้า วี สี่ นะครับ สอง ตัวนะฮะ ชุดคอมชุดนี้เป็น สามสิบหก คอร์ เจ็ดสิบสอง เทรดนะครับผม แรมอย่างที่บอกนะครับ มี สี่ ตัวนะฮะ ตัวละ หกสิบสี่ จิกนะครับ รวมเป็น สองร้อยห้าสิบหก จิกนะ เป็น Micron นะฮะ ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ หกสิบสี่ จิกนะฮะ บัส สองพันสี่ นะครับ อ่า Solid State Drive เป็น อี สามพัน นะฮะ อ่า หน่วยความจุ หนึ่งร้อย เอ้ย ห้าร้อยสิบสอง จิกนะครับ ห้าร้อยสิบสอง จิกนะครับ ก็ จี พี ยู ก็ตามนี้นะฮะ อย่างที่บอกข้างต้น NVIDIA Quadro เค สี่สองศูนย์ นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างหนักหน่วงนิดนึงเรื่องสเปคนะ ก็ราคาก็สูงนิดหน่อยนะ ก็ท่านใดสนใจสเปคตามนี้หรือล้นหลามตามนี้หรือต้องการมากกว่านี้หรือต้องการเปลี่ยนแปลงสเปค แรม Memory อ่า ซี พี ยู หรืออะไรต่างๆนะ สามารถเปลี่ยนได้นะ เคสก็เปลี่ยนได้นะฮะ Power Supply ก็เปลี่ยนได้นะครับ อ่า Solid State Drive ก็เปลี่ยนได้ เปลี่ยนได้หมดเลยนะฮะ ตามที่ต้องการนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ ฝากกดติดตามร้านค้าที่แปะไว้ที่ใต้ลิงก์คำอธิบายเรียบร้อยนะ เข้าไปกดติดตามร้านหน่อยนะฮะ เข้าไปดูสินค้ากันก่อนได้นะเลยสงสัยนะ อยากได้คอมประมาณไหนก็ ส่งคำถามเข้ามาได้นะจะจัดสเปคให้ตามตามที่ได้แจ้งมานะครับ ก็ขอให้สนุกและก็ขอให้มีความสุขกับการใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ตัวนี้ก็คล้ายๆตัวเดิมๆนะ แต่ว่าสเปคก็แตกต่างกันไปนะครับ อ่าชอบไฟก็เปิดไฟ ไม่ชอบไฟก็ปิดไฟประมาณนี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็กราบสวัสดีครับ